เฮ้ย นั่นอะไรอะ
น้องดาวอย่าทำเขาลูกน้องดาว
หืมกล้ารังแกลูกผู้จัดการเหรอ
สิงโตเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเปียกงี้ล่ะ
เอาน้ำมาฉีดผม
อือหือเป็นแค่คนรดน้ำต้นไม้
โอ้
กระเป๋าฉัน
เออขอโทษครับขอโทษ
รู้ไหมเนี่ยไปเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไล่ออกเลยเป็นแค่รปภ
มีอะไรกันเหรอคะ
เป็นเสมียนใช่ไหม
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ คุณ
อะไรกันว่าที่ผู้จัดการรีสอร์ทเธอยังไม่รู้จักอีกเหรอ
คุณชัยโชติที่จะมาเป็นผู้จัดการที่นี่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ดีจะได้ไม่ต้องไล่ออกคนหนึ่ง ส่วนนายพรุ่งนี้ไม่ต้องมาเห็นหน้านะนี่ลูกชายฉันสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร หน้าตาดีนะเราอะ ไม่เป็นไร
ไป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 
เป็นเด็กเป็นเล็ก ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองคุยกับบอสให้นะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณวัน ผู้จัดการคนนี้ดูท่าน่าจะโหดมากเลยนะครับคุณวัน
นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าบอสอะรับมาได้ยังไง
น้องดาวเปิดเลยลูก
ค่ะคุณแม่ คุณแม่ ด้วย
ระวังกระเด็นนะลูก
ค่ะคุณแม่ คุณแม่ค่ะทำไมเราต้องมารดน้ำเองด้วยล่ะคะ
ก็เราว่างไม่ได้ทำอะไรช่วยคนงานได้ก็ทำไปสิลูก แล้วตรงนี้เลยลูกโอ๊ย
คุณแม่
มายืนเกะกะอะไรแถวนี้
นี่ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะผิดต้องขอโทษผู้ใหญ่เข้าใจไหม
อุ๊ย ลามปามกับแม่ฉันเหรอ ขอโทษเดี๋ยวนี้
ไม่ เราไม่ผิด ทำไมต้องขอโทษ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะฉันเป็นผู้จัดการที่นี่
หืม ไม่ขอโทษเหรอ ได้
เฮ้ย นั่นอะไรอะ
น้องดาวอย่าทำเขาลูกน้องดาว
อุ้ย เปียกหมดเลย
ดีส่งน้ำหน้า จะขอโทษได้หรือยัง
หืม กล้ารังแกลูกผู้จัดการเหรอ
สิงโตเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเปียกงี้ล่ะ
ก็พวกนู้นน่ะสิครับคุณพ่อ เอาน้ำมาฉีดผม
อือหือเป็นแค่คนรดน้ำต้นไม้ ไม่รู้จักเจียมตัวอยากตกงานหรือไง
อะไรนะคะ
น้องดาวไม่ต้องลูก เออคุณเป็น
ผมเป็นผู้จัดการรีสอร์ทใหม่ที่นี่ ยังไม่ยกมือไหว้อีกเหรอ
เร็วสิ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรลูก สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ ยกมือไหว้ผู้จัดการสิลูก
แต่ว่า
ไม่เป็นไรเราเป็นเด็กยกมือไหว้ผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกลูก
ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ดี แต่ทำลูกฉันเปียก ต้องโดนตัดเงินเดือนยังไม่ขอโทษลูกฉันอีก
เร็วสิ
ขอโทษค่ะ
เธอด้วยเป็นแม่ไม่สั่งสอนลูกขอโทษลูกฉันเดี๋ยวนี้
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะผู้จัดการ
ไม่งั้นก็ไสหัวออกไปจากรีสอร์ทฉันเดี๋ยวนี้
บอสมีเรื่อง
มอง มองหน้าฉันเหรอมองหน้าฉันไว้ถ้าไม่แน่จริงฉันไม่มาเป็นผู้จัดการที่นี่หรอก
ใช่ ตกงานแน่ทั้งแม่ทั้งลูก
เอ่อบอสคะมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
บอส
ใช่คุณแม่ฉันเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้คนที่เซ็นรับพ่อนายมาทำงานไง
เออขอโทษครับบอสขอขอโทษครับคุณหนู
ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือหรอกเรื่องแค่นี้
อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
รู้นะว่าต้องจัดการยังไง
ค่ะบอส กีตาร์
ครับคุณวัน
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับบอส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 
จำไว้เลยนะครับการข่มขู่ผู้ที่ด้อยกว่าไม่ได้ส่งผลดีในภายภาคหน้าเลยการทำงานที่ใดก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดไม่ควรถือยศถาบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งหน้าที่ของตนเองควรเคารพในหน้าที่การงานของแต่ละคนเพราะทุกคนก็คือฟันเฟืองหนึ่งขององค์กรเช่นกันครับ
สองสาม
อ้าว
สองสาม
ขอบคุณค่ะ
กล้ารังแกลูกผู้จัดการเลยเหรอ
สิงโตเกิดอะไรขึ้นลูก ขอโทษขอโทษ